สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักของครูโก้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูโก้อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหา ขั้นตอนการแก้ปัญหาเนี่ยจะมีกี่ขั้นตอนเอ่ยแล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเนาะไปเรียนรู้กันเลย ทีนี้เราก็มาดูขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่1เขาบอกว่าระบุปัญหาแสดงว่าระบุปัญหาเนี่ยเป็นขั้นตอนที่1เนาะและระบุปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างไรล่ะก็คือเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหา ว่าต้องการอะไร โจทย์ต้องการทราบอะไรอย่างเช่น เราระบุปัญหาว่าวันนี้ เรามีปัญหาเรื่องอะไรอย่างเช่นเรามาโรงเรียนสายปัญหาของเราคือ ฝนอาจจะตกบ้าง รถอาจจะติดบ้างอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้เขาถามว่าโจทย์เนี่ยต้องการทราบอะไรแสดงว่าเขาต้องการทราบว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร อย่างเช่นเราระบุไปว่า วันนี้ฝนตก ทำให้เราเนี่ยมาโรงเรียนสายแล้วก็บอกไปแสดงว่าโจทย์ต้องการทราบว่า ฝนตกใช่ไหมถึงมาโรงเรียนสายอะไรประมาณนี้คือเราระบุไปเนาะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2ก็คือรวบรวมข้อมูลนั่นเอง รวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นการรวบรวมข้อมูลนำความรู้ที่มีอยู่หรือหาความรู้เพิ่มเติมมาแก้ปัญหา อย่างเช่นขั้นตอนแรกเราครูอธิบายไปว่าฝนตกทำให้มาโรงเรียนสายทีนี้มาขั้นตอนที่2เขาบอกว่ารวบรวมข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลว่า ถ้าฝนมันตกเนี่ยเราต้องทำอย่างไรดีเราถึงจะไปโรงเรียนได้ เรามีความรู้อยู่แล้วหรือเราหาความรู้เพิ่มเติมคือ1แหละต้องมีเสื้อกันฝน2มีร่ม3มีรถที่สามารถกันฝนได้อย่างเช่นรถเก๋งรถกระบะเนาะแต่ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์นี่คือไปยังไงก็เปียกแน่นอนถ้าไม่มีเสื้อกันฝนอันนี้ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมาแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะอย่างเช่น ฝนมันตกเรามาโรงเรียนสายเราอาจจะแค่แก้ไขปัญหาโดยการหาความรู้เพิ่มเติมว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีเสื้อกันฝนนี่เราต้องหาอะไรมาอีกนะเราอาจจะ ไม่เปียกฝนอย่างเช่นนะอาจจะมี ร่มกันฝนหรืออาจจะขอติดรถกับเพื่อนบ้านหรือผู้ปกครองหรือเพื่อนอะไรประมาณนี้เนาะติดรถเก๋งหรือรถกระบะอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่2 ต่อไปเป็นขั้นตอนที่3นะครับ ขั้นตอนที่3ก็คือ วางแผนการแก้ปัญหา วางแผนการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นการวางแผนออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งอาจมีหลายวิธี โดยเลือกวิธีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของตนเองอย่างเช่น วันนี้ฝนตก เราจะไปโรงเรียนยังไงดีนะ เรามาวางแผนการแก้ไขปัญหาซิว่า บ้านเรานี่มีเสื้อกันฝนไหมถ้าเราจะ ขับ ให้ผู้ปกครองขับ รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้ปกครองมีเสื้อกันฝนไหมเรามีเสื้อกันฝนไหมรองเท้าเราจะเปียกไหมเราจะแก้ไขปัญหาโดยเอาถุงพลาสติกมามัดกับรองเท้าเราดีไหมอะไรประมาณนี้คือการแก้ปัญหา หรือถ้าผู้ปกครองมีรถยนต์ รถเก๋งรถกระบะเงี้ยเราก็ให้ผู้ปกครอง นำรถเก๋งรถกระบะเนี่ยไปส่งเราที่โรงเรียนก็ได้เพื่อไม่ให้เปียกฝนนั่นเอง หรือพอไปถึงโรงเรียนแล้วเราอาจจะพกร่มเล็กๆไปก็ได้ เพื่อเวลาลงรถเราก็จะได้กางร่ม เราก็จะไม่ได้เปียกฝน อันนี้คือการวางแผนการแก้ไขปัญหา ที่เหมาะสมกับตัวเราว่า ถ้าบ้านเรามีแบบนี้หรือสถานการณ์จริงเราไม่มีอะไรเลยเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรอย่าง ต่อไปเป็นขั้นตอนที่4นะครับคือแก้ปัญหา นะครับเป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามวิธีการที่เลือกอย่างเช่นเราก็เลือกมาหมดแล้วว่าวิธีที่1ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3นี่เราเลือกใช้วิธีแก้ปัญหาอย่างนี้นะเราก็จะแก้ตัดสินใจเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างเช่นวันนี้ฝนตกแน่นอน ไปโรงเรียนไม่อยากเปียกก็คือ มีเสื้อกันฝนหรือเตรียมร่มไปหรือให้ผู้ปกครองเอารถยนต์ไปส่งนั่นเองอันนี้คือวิธีแก้ปัญหา ที่เราเลือกมาแล้วขั้นตอนที่1 2 3จนมาถึงขั้นตอนที่4เนาะต่อไปดูขั้นตอนที่5กัน ต่อมาเป็นขั้นตอนที่5นะครับขั้นตอนที่5คือทดสอบและประเมินผล ทดสอบและประเมินผลเนี่ยเป็นการตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าสามารถแก้ปัญหาที่ต้องการได้หรือไม่อย่างเช่นวันนี้ฝนตกเราจะไปโรงเรียนถ้าเราเตรียมเสื้อกันฝนไปและให้ผู้ปกครองขับรถจักรยานยนต์ไปส่ง พอไปถึงโรงเรียนเราเปียกหรือไม่เปียกเราก็ประเมินผลตัวเราว่าเราถึงโรงเรียนแล้วนะ เราเปียกเท่านี้กางเกงอาจเปียกเล็กน้อยรองเท้าอาจเปียกหมดเลยเพราะเราไม่ได้กันรองเท้าใช่ไหม ทีนี้เราก็ประเมินผลว่ามีเปียกบ้างพอวันถัดไปถ้าฝนตกอีกเราลองทดสอบและประเมินผลใหม่ซิว่าถ้าเรา ใส่เสื้อกันฝนไปโรงเรียนแล้วให้ผู้ปกครองนำรถจักรยานยนต์ไปส่งเราก็มีเปียกฝนบ้างนะแต่ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีล่ะอย่างเช่นอาจจะให้ผู้ปกครองนำรถยนต์ไปส่ง พอนำรถยนต์ไปส่งแล้วไปถึงโรงเรียน นักเรียนอาจจะมีเปียกบ้างเวลาลงรถ อันนี้ก็ประเมินผลว่า อาจจะมีเปียกบ้างเวลาลงรถทีนี้พอมาวันถัดไปถ้าฝนตกอีกนักเรียนก็เริ่มคิดแล้วว่าขนาดเอารถยนต์ไปก็มีเปียกบ้างเวลาลงรถนักเรียนอาจจะเตรียมร่มเล็กๆติดรถไปด้วยติดรถยนต์ไปด้วยเวลาผู้ปกครองไปส่งเวลาลงรถปุ๊บนักเรียนก็จะได้กางร่มลงปุ๊บเดินเข้าโรงเรียนโอเคไม่เปียกฝนเราก็ประเมินและทดสอบว่า ถ้าเราขึ้นรถยนต์ไปเราควรพกร่มเล็กๆไปด้วยเพื่อเวลาลงรถแล้วจะไม่เปียกฝนอะไรประมาณนี้แต่ถ้านักเรียนยังใช้รถจักรยานยนต์ให้ผู้ปกครองไปส่งนักเรียนอาจจะทดสอบและประเมินผลว่า มีแค่เสื้อกันฝนอย่างเดียวเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเปียกรองเท้าอาจจะเปียกนักเรียนอาจจะเพิ่มขึ้นมาว่า ห่อรองเท้าด้วย ถุงพลาสติกหรือถอดรองเท้าใส่ในถุงไว้ก่อนแล้วค่อยมาใส่ที่โรงเรียน พอมาถึงโรงเรียนแล้วรองเท้าไม่เปียกแสดงว่าทดสอบและประเมินผลว่ารองเท้าไม่เปียกนะเพราะเราห่อรองเท้าไว้อย่างดีอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการทดสอบและประเมินผลว่า สิ่งต่างๆที่เรานำมาใช้แก้ปัญหาเนี่ยใช้ได้จริงไหมและใช้ได้ผลจริงเท่าไหร่ว่าอย่างเช่น ถ้าเปียกแสดงว่าจริง แสดงว่าใช้ได้ผลไม่จริงแสดงว่าใช้ได้ผลจริงอะไรประมาณนี้เนาะ ทั้งหมด5ขั้นตอนนี้ที่คุณครูได้พูดมานะครับครูได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการมาโรงเรียนโดยฝนตกเพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพเพื่อให้นักเรียนคิดตามเพื่อให้นักเรียนเนี่ยแก้ไขปัญหาต่างๆตามครู เนาะ ทำไมคุณครูถึงพูดแต่เรื่องฝนตกทำไมคุณครูพูดแต่เรื่องมาโรงเรียนมันเป็นสิ่งใกล้ตัวเรานะครับนักเรียนเพราะนักเรียนต้องมาโรงเรียนอยู่แล้วเนาะ ถ้าสถานการณ์ปกตินักเรียนก็ต้องมาโรงเรียนอยู่แล้วจันทร์ถึงศุกร์มาเรียนโรงเรียนอาจจะมีฝนตกบ้างพอฝนตกปัญหาเริ่มมาแล้วแต่ถ้าฝนไม่ตกปัญหาก็มีอีกอาจจะเป็นรถติดอาจจะตื่นสาย ทุกอย่างมีปัญหาหมดขึ้นอยู่กับว่าจะปัญหาใหญ่หรือปัญหาเล็กและขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการปัญหาได้เร็วหรือช้าและจะจัดการปัญหาได้หรือไม่นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ครูโก้ก็มีใบงานให้นักเรียนทำ1ใบงานเหมือนเดิมจะเป็นใบงานเกี่ยวกับอะไรนั้นไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นใบงานที่ 9 แล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 เรื่องขั้นตอนการแก้ปัญหาครูผู้สอนคือครูคณิตล่าเหลาหรือครูเลโก้นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยมาอ่านคำชี้แจงไปพร้อมกันเขาบอกว่านะครับให้นักเรียนเนี่ยเขียนขั้นตอนการแก้ปัญหาพร้อมบอกความหมายมาพอสังเขปพอสังเขปเท่านั้นนะครับไม่ต้องบอกหมดก็ได้พอ บอกความหมายแค่ให้เราเข้าใจให้ครูเข้าใจประมาณนี้เนาะ มา 5 ขั้นตอนว่าขั้นตอนที่1เนี่ยคืออะไร แล้วความหมายของมันคืออะไรก็อธิบายมานะ ทีนี้มาดูหมายเหตุนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดหรือกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานอย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาได้ในหนังสือเรียนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป.4 หน้าที่ 14 หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้นะครับ สำหรับวันนี้ครูโก้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนชั้นป.4 คนไหนสงสัยในจุดไหน สามารถสอบถามคุณครูโก้ได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย